สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็หายหน้าไป สองสาม วันเนาะหวังว่าทุกคนจะคิดถึงผมนะครับ พอดีว่ากรดไหลย้อนผมกำเริบเนาะก็อยากจะมาอัปเดตสถานการณ์โดยรวมเกี่ยวกับ BITCOIN และ crypto ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ซึ่งหลายคนก็คงจะทราบกันอยู่แล้วครับว่าตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยออกมาสูงกว่าคาดการณ์ทำให้ตลาดแอบมองว่าเฟดอาจจะเลื่อนการลดอัตราดอกเบี้ยออกไปนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาอัปเดตสถานการณ์ของ BITCOIN ให้เพื่อนๆฟังกันจากการที่เกิดความผันผวนก่อนหน้านี้นะครับในช่วงวันประกาศ ซี พี ไอ ทิศทางของ BITCOin หลังจากนี้จะยังน่าสนใจอยู่ไหม มีโอกาสที่จะไปต่ออยู่หรือเปล่า เราไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับ ลุย สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปตีเคเลนโซเฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สี่ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก่อนอื่นครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับ ผมไม่ขออะไรมากเนาะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ใครที่เพิ่งได้รับชมนะครับก็ฝากกด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับเพื่อนๆที่สำคัญครับเพื่อนๆในช่วงนี้นะครับใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนของตัวเองนะครับไม่รู้ว่าจะ ที พี จุดไหนเข้าเหรียญไหนดีเทรดฟิวเจอร์จุดไหนดีนะครับหรือช่วงนี้ควรจะทับมือดีนะครับผมมีการอัปเดตทุกๆอย่างที่มันสำคัญนะครับสำหรับกลุ่มเหาฉลามของผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆโดยจะมีในรูปแบบฟรีและก็เป็นในรูปแบบของการสมัคร YouTube Member นะครับเพื่อนๆแผนทั้ง สอง รูปแบบเนี่ยจะเหมือนกันนะครับต่างกันเพียงแค่ว่าแบบฟรีเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีกติกาอยู่ในห้องไลน์เพื่อนๆลองทักเข้ามาถามสอบถามกติกากันได้นะครับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยก็ย้ายมาเทรดกับผมได้เช่นเดียวกันนะครับโดยที่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมได้มีการอัปเดตไปในช่วงวันที่มีการประกาศ ซี พี ไอ นั่นเองนะครับว่าเราควรจะทำอะไรในภาพระยะสั้นเนี่ยผมแอบมองเป็น bear flag นะว่าราคามีโอกาสที่จะย่อลงมาต่อนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับที่ผมทำเอาไว้ย่อลงมา ซึ่งหลังจากมีการประกาศตัวเลขราคาก็มีการย่อลงมานะครับแล้วผมก็ได้บอกว่าจุด ที พี เนี่ยเรามองเป็นประมาณ เจ็ดหมื่นห้าร้อย ซึ่งในช่วงปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นมา เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย แล้วนะครับอันนี้ไม้นี้เนี่ยผมตกรถนะผมมีการ ที พี สั้นๆไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าขายหมูไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะและส่วนนอกจากแบบฟรีนะครับก็เป็นการ support YouTube นะครับข้อมูลก็จะเหมือนกัน แล้วก็จะมี Discord นะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆพูดคุยกันนะครับข้อมูลก็จะมีการอัปเดตในฝั่งของชุมชนนะครับแล้วก็จะเป็น Discord เนาะเพื่อนๆก็ลองถามตัวเองดูครับว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหน ถ้าใครเทรดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาในรูปแบบฟรีได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code Line ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเรามาอัปเดตในฝั่งของ BITCOin เลยกันนะครับจริงๆแล้วผมมองว่าในช่วงนี้ BITCOin น่าจะเป็นการ sideway ออกข้างไปซะมากกว่านะครับในรูปแบบของ Triangle นะหรือสามเหลี่ยมที่เตรียมที่จะ break เลือกทางนั่นเองนะครับแล้วถ้ามุมมองนี้เนี่ยแอบเป็นเหมือนในฝั่งของ ascending triangle เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าราคาอาจจะมีการ sideway ไปสักระยะนะครับผมมองว่าถ้าราคา BITCOin เนี่ยยังไม่หลุดแถวๆ หกหมื่นสี่พัน หรือกรอบแนวรับสำคัญเนี่ยใน time frame week ใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยกรอบสีขาวตรงนี้นะครับจริงๆแล้วก็ยังมองว่าจะเป็นการ sideway เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อยู่นะเพราะว่าเทรนด์ในภาพใหญ่ๆเนี่ยมันยังคงเป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่าใครตกรถในภาพระยะสั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่าสถานการณ์ในภาพ short term ให้ฟังอีกทีหนึ่งซึ่งเรามาดูในฝั่งของ total market cap ของตลาด altcoin กันนิดหนึ่งเลยกันนะครับซึ่งผมได้แอบมองว่าการที่ total market cap เนี่ยมีการ sideway อยู่แบบนี้นะแล้วก็ ผมเองยังไม่ได้เห็นสัญญาณเนาะในการกลับตัวที่มันชัดเจนมากมายนะกับการ sideway เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันยังเป็นการ sideway ในแนวโน้มขาขึ้นเนาะแล้วก็ยังเป็นการยก low นะครับอันนี้ low นี้มา low นี้แล้วก็เป็น low นี้บริเวณในฝั่งของอ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ยังคง cross กันเหนือศูนย์นะครับแล้วก็เริ่มอ่อนตัวลงบ้างแล้วฉะนั้นแล้วผมจะมองว่า ในฝั่งของ total market cap altcoin เนี่ยหรือตลาด altcoin ที่ยังไม่ได้วิ่งนะครับตอนนี้ที่มีการพักตัวอยู่เนี่ยอาจจะเป็นการพักตัวเพื่อสะสมพลังและเบรกอีกสักรอบหนึ่งได้อยู่นะครับอย่างน้อยๆนะครับในภาพโดยรวมของ altcoin เนี่ยอาจจะปรับตัวได้ตั้งแต่ Fibo ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ไม่กาวมากนะครับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้ากาวหน่อยก็อาจจะสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงช่วง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับยังมีโอกาสนะครับให้ altcoin ได้วิ่งอีกสักรอบหนึ่งอยู่นะครับก็จะเป็นการวิ่งในภาพระยะสั้นแล้วกันอาจจะเด้งแค่นี้และพักตัวหรืออาจจะเป็นการเด้งแบบนี้และพักตัวหรือไปที่ Fibo แปดสิบแปดจุดเจ็ด และพักตัวแบบนี้แล้วค่อย sideway เป็น bull run อีกรอบหนึ่งในภาพใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับก็อาจจะประจวบเหมาะกับการที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตข้างหน้านะซึ่งเขาตลาดเนี่ยได้มองว่านะน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยขยายระยะเวลาเลื่อนออกไปก่อนนะครับผมก็เลยมองว่าตลาดเนี่ยอาจจะขึ้นได้แหละแต่ขึ้นได้แบบไม่ไกลมากนะครับและก็เป็นการ sideway พักตัวเพื่อรอดูทิศทางของเฟดอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับพอดูในฝั่งของ total market cap ของ altcoin ไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่า market cap โดยรวมนะครับของ crypto ของเรานะครับก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยใกล้ที่จะ cross กันแล้วและก็เป็นสามเหลี่ยมที่เตรียมที่จะเบรกมากพอสมควรแล้วนะครับถ้าเราวัด target เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้ว pattern นี้มันเป็น pattern ที่อาจจะเลือกทางซึ่งผมมองนัยสำคัญในการไปต่อแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นในฝั่งของแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ยังคงรับอยู่บริเวณโซนฟิโบนัชชีเห็นไหมครับว่าพอรับอยู่ก็ไปต่อได้พอรับอยู่เนี่ยก็ไปต่อได้อันนี้พอรับอยู่ก็ไปต่อได้ไหมครับมันเป็น step step ไปนะเป็นขั้นๆไปผมเลยมองตัวนี้น่าจะมีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกสักรอบหนึ่งในกันนะครับก่อนที่จะย่อเกิดขึ้นนะครับในภาพระยะกลางนั่นเองก็คือในฝั่งของ Bitcoin หรือ Altcoin เนี่ยอาจจะมีโอกาสในการไปต่อเพื่อเกิดสัญญาณอะไรครับ bearish divergence ในภาพใหญ่หลังจากนั้นนะหลังจากนั้นนะครับแล้วก็ค่อยมีการย่อเกิดขึ้นอาจจะลึกหรือไม่ลึกเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆไปโฟกัสช่วงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วตอนนี้ผมมองว่าโดยรวมแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เรายังคงเฝ้ารอนะครับรอเวลานะครับในการที่ทิศทางของ crypto แล้วก็ Bitcoin เนี่ยนะครับจะเบรกเลือกทางนั่นเองนะครับซึ่งผมให้นัยสำคัญไปที่การเบรกไปต่อก่อนแล้วกันเนาะนะครับที่เรามาดูในภาพของทิศทางที่ผมแอบสรุปไว้ให้เพื่อน community เหาฉลามของผมก่อนแล้วกันนะครับผมมองว่าราคา Bitcoin เนี่ยน่าจะมีการเบรกไปต่อเนาะเพราะว่าเห็นได้ว่าเรามีการเบรกผ่าน trend line ออกมาแล้วนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงอยู่เหนือศูนย์เนาะอันนี้ผมเขียนว่าคาดการณ์จาก เอ็ม เอ ซี ดี ในอดีตนะครับเนื่องจากผมก็พูดให้เพื่อนๆฟังแล้วแหละนะครับก็จะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี ในช่วงที่อะไรครับมีการ cross กันขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่การ cross รอบนี้เนี่ยเป็นการทำ higher high ที่เกิดสัญญาณ bearish divergence นะครับในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยผมก็เลยมองว่ารอบนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดเหมือนกับรอบก่อนหน้านี้ค่อนข้างสูงฉะนั้นแล้วการที่พุ่งขึ้นรอบนี้นะครับจะเป็นการพุ่งขึ้นเพื่อที่อาจจะต้อง ที พี หรือ take action ในฝั่งของกำไรที่เราได้เนี่ยหรือเรา run เนี่ยมาในรอบนี้ก่อนนะครับแล้วผมว่าน่าจะมีการย่อตัวเกิดขึ้นนะครับสาเหตุก็มาจากในฝั่งของอาจที่จะเป็นสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นพร้อมทั้งในฝั่งของสภาพคล่องเองแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆก็เห็นว่าสภาพคล่องมันมีโซนด้านบนนะก็คือ break high ล่าสุดออกไปนะครับก็คือเป็นการ break triangle นั่นแหละนะครับอาจจะทะลุ เจ็ดหมื่นห้าพัน ขึ้นไป แต่เห็นว่าเมื่อการทะลุขึ้นไปนั้นนะมีโอกาสที่จะเกิดเป็นสัญญาณ bearish divergence เนาะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสภาพคล่องด้านล่างเนี่ยโซน ห้าหมื่น และ สี่หมื่น ยังคงมี นั่นผมก็เลยหมายความว่าราคามีโอกาสที่จะเบรก เจ็ดหมื่นห้าพัน ทะลุขึ้นไปแบบนี้นะครับและเกิดสัญญาณ divergence เกิดขึ้น มีโอกาสที่จะย่อพักตัวกลับลงมาแบบนี้เลยนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่ผมได้คาดการเอาไว้ในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นในมุมมองของผมแล้วกันนะครับส่วนในภาพระยะสั้นแผนการเทรดจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังที่ท้ายคลิปเลยกันเนาะจริงๆในฝั่งของ Bitcoin จริงๆแล้วผมก็มองเป็นการ sideway ออกข้างไปก่อนนะครับในรูปแบบของ Triangle ซึ่งถ้ายังไม่หลุดแถวๆประมาณ หกหมื่นสี่พัน หรือว่า low เดิมที่เป็นขา A เนี่ยผมก็มองว่ายังไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังมองว่ายังคงเป็นการ sideway สะสมความน่าเบื่อในช่วงของการที่จะเกิดการ halving เกิดขึ้นเนี่ยตามตามสถิตินะครับมันจะน่าเบื่อไปตั้งแต่ สอง สัปดาห์จนถึง ห้า เดือนเนาะผมก็เคยบอกไปบ่อยๆแล้วนะครับฉะนั้นแล้วนี่ก็คงเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องได้เจอกันนะครับหรืออาจจะเป็นในการเห็นไหมครับเบรกเป็นขา B เพื่อที่จะย่อลง C นะครับอันนี้อาจจะลงมาแถว ห้าหมื่นแปดพัน ซึ่งอาจจะไม่ได้ลึกมาก แต่จะเป็นการเบรกทะลุ high เก่าออกไปนะครับก็จะตรงกับการล้างสภาพคล่องพอดี หรือจะเป็นในฝั่งของอะไรครับ การย่อไม่ลึกมากนะครับก็อาจจะมีการ sideway แถวๆ low เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะราวๆประมาณช่วง หกหมื่นหกพัน หกหมื่นเจ็ดพัน แถวๆนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น เนาะ แล้วก็ค่อยปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับแล้วก็ค่อยย่ออีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะมุมมองนี้ก็จะใกล้เคียงกับในการล้างสภาพคล่องที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับแล้วก็ค่อยย่อลงมาล้างสภาพคล่องด้านล่างนั่นเองนะครับโดยรวมแล้วผมยังให้นัยสำคัญไปที่การปรับตัวขึ้นไปแล้วก็เพื่อที่จะปรับตัวลงมาพักตัวและกันนะครับซึ่งมุมมองที่จะปรับตัวไปถึง แปดหมื่นสามพัน แปดหมื่นสี่พัน เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปโฟกัสหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับจากการที่เบรก เจ็ดหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นการย่อณช่วงตอนไหนนะครับซึ่งผมให้นัยสำคัญไปที่การขึ้นไปเพื่อที่จะเกิดการย่อไว้ก่อนเลยกันถ้าเพื่อนๆก่อนที่ไปวางแผนกันเนาะหรือก่อนที่ไปฟังสรุปกันเนี่ยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนตัวเองนะครับอยากวางแผนการเทรดกับผมชอบการวิเคราะห์ของผมนะครับผมมีการอัปเดตแผนเทรดแล้วก็เป็นข้อมูลโดยรวมนะครับเป็นแผนเทรด spot future แล้วก็สถานการณ์ตลาดว่าตอนนั้นเนี่ยเราควรจะทำอะไรนะครับให้สำหรับกลุ่มเหาฉลามของผมเท่านั้นนะครับโดยที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถทำได้อยู่ สอง รูปแบบนะครับก็จะเป็นแบบฟรีนะครับที่จะเป็นห้องไลน์จะมีกติกาในการเข้าห้องไลน์เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้ามาสอบถามกติกากันได้นะครับข้อมูลเนี่ยผมก็มีการอัปเดตแผนเทรดวันนี้ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแผน BTC นั่นเองและก็จะเป็นในส่วนของการสมัคร Member YouTube นะครับตกเพียงแค่เดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับลองใช้ในฝั่งของ Android นะครับหรือคอมพิวเตอร์ในการสมัครนะครับถ้าใช้ iPhone เนี่ยอาจจะต้องเปิดผ่าน Safari ลองดูเนาะนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาอัปเดต Bitcoin กันดีกว่านะครับซึ่ง Bitcoin ในภาพระยะสั้นเราจะเห็นได้ว่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับมันเป็นในฝั่งของสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นทำให้ราคาเนี่ยได้มีการ break อะไรครับ trend line ขาลงเส้นกดตรงนี้ออกไปนะครับเส้นกดตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้นะครับฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีของหรือตกรถนะครับเราจะรอโอกาสในการย่อกลับลงมา retest อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ผมได้บอกแผนเทรดกับเพื่อนๆใน community เหาฉลามไว้แล้วนะครับใครที่อยากจะหาจุดเข้าเทรดแบบเป๊ะๆนะครับว่าผมเข้าตอนไหนก็เข้ามาจอยกันได้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับตรงนี้ผมก็แอบมองว่าเป็น อาร์ อาร์ ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะก็ต้องรอดูว่าจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในแถวนี้ไหมนะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้มีของก็รอโฟกัสแถวนี้ดูนะครับราวๆประมาณช่วง หกหมื่นแปดพัน แถวๆนี้แล้วกันนะครับถ้าลงมา retest ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับจุด ที พี ผมก็จะมองไปเป็นแถวๆ high เดิมก่อนแล้วกันนะครับราวๆประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน อาจจะลากยาวไปถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน หรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน เป็นการ break high ไปเลยก็ได้นะครับฉะนั้นตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจเป็นแผนระยะสั้นนะครับเพื่อนๆยังไงบ้างครับเพื่อนผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬไปกับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ